สวัสดี YouTube ทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะมีคำถามนะคะจาก คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานในสายอาชีพเดียวกันกับดิฉันนะคะคุณครูนะคะ เข้ามาถามว่าแบบทดสอบที่ทำได้ลองทำแล้วปรากฏว่า พอทำเสร็จสมมติทำแบบทดสอบเนาะ เด็กสามารถกลับไปแก้ไขคำตอบได้ทำยังไงดีนะคะ ดิฉันเองแอปตัวนี้ตัวเองใช้ ในห้องเรียนด้วยนะคะ แล้วก็ ไม่ได้อธิบายในส่วนที่เอาไปใช้จริงๆแล้วมันเกิดเจอปัญหาตรงนี้ วันนี้เลยเอามาแชร์นะคะ วิธีการที่จะ จัดการแก้ปัญหาแบบนี้เห็นไหมพอเวลาเราทำแบบทดสอบเสร็จ เด็กก็จะรู้ใช่ไหมว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดเขาก็จะเข้าไปแก้ไขที่นี่ตรง edit เสร็จแล้วเขาก็จะมาแก้คำตอบตรงนี้พอรู้ว่าตัวไหนถูกใช่ไหมเขาก็จะแก้ใหม่แล้วก็เซฟทำทับลงไปนะคะวิธีแก้ปัญหาที่จะไม่ให้เขาสามารถมาแก้ปัญหามาแก้ข้อสอบได้ก็แก้แบบทดสอบได้นะคะ มาที่นี่เรามาซ่อนค่ะ เรามาซ่อนส่วนนี้ เวลาเราทำแบบทดสอบไปมันจะมีตรง edit ให้แก้ไขใช่ไหมตรงเนี้ย เมนูตรงนี้เราจะต้องเอาออกนะเอาออกอยู่ที่ไหนเอ่ยมาที่นี่ค่ะ มาที่ UX นะคะไม่ใช่สิมาที่ behavior ค่ะแล้วลากเข้าไปดูตารางที่ทำแบบทดสอบตรงนี้มันอยู่ที่ form question ใช่ไหม เราก็ลากลงมาค่ะ มันจะมีตัวนี้เป็น system behavior นะคะช่อง behavior คุณลากมาเลย behavior มันจะมีตรงนี้ค่ะ ถ้าคุณเกิดซ่อนนะ hide system action ปุ๊บ หน้าต่างนี้มันจะหายไปถ้าคุณอยากให้ show system action ตรงนี้นะคะคุณกดมา show system action เห็นไหมเราก็จะเห็น add ตรงเนี้ย delete edit view reference เราจะซ่อนตัวนี้นะกดไปเลยที่ edit หน้าตามันคล้ายกันเนาะไอคอนมันคล้ายกันมาที่ edit ค่ะ เสร็จแล้ว ตรง edit เนี่ยนะ appearance ตรงนี้ ตัวนี้ค่ะ do not display นะ do not display กดปุ๊บ เดี๋ยวนะ พอเรากด do not display เดี๋ยวทำให้เป็นเล็กๆก่อนดูง่ายหน่อย do not display นะแล้วลองเซฟดูปุ๊บ เห็นไหม เมนู edit หายไหมคะ หายไปเรียบร้อยแล้ว นะ เคยนำเสนอเรื่องนี้ในแอปอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วตัวเองก็เลยไม่ได้เอามาอธิบายต่อในเรื่องของแบบทดสอบนะคะ จำไม่ได้ว่าอธิบายเรื่องของแอปพลิเคชันอะไรซ่อนไปแล้วนะเห็นไหมเวลาเราทำแบบทดสอบมันจะซ่อนไปละเรียบร้อยโอเค แล้วเด็กเข้าไปทำแบบทดสอบเอาลองดูใหม่ก็ได้อะ ลองดูใหม่ก็ได้ เด็กชายเขาก็จะไปทำแบบทดสอบสมมตินะ ปึ๊บมา ตัวอย่างเรามี3ข้อมันก็ไม่ยาก ก็ที่ต้องทำให้3ข้อเพราะให้มันง่ายแล้วก็เซฟปึ๊บ มันจะรันหน้านี้มา ก็จะเห็นเด็กจะเห็นว่าข้อไหนถูกข้อไหนถูกได้กี่คะแนนเห็นไหม เห็นไหมเขากลับไปแก้ไม่ได้ นี่ตัวอย่างหนึ่งค่ะตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันใช้จริงๆนะ มาที่ report เห็นไหมมาที่ report เด็กก็จะย้อนมาดูว่าเมื่อกี้ ตัวเองทำได้กี่ข้อ เขาก็จะดูของเพื่อนได้เขาก็จะสามารถ เวลาถ้าไปเจอข้อสอบเหมือนกันเขาก็จะสามารถดูจากนี้โดยไม่ต้องคิดใช่ไหม ก็ง่ายค่ะเราก็จัดการเอาตัวนี้ออกซะ ในส่วนของสไลด์ที่เป็น report เนี่ย โชว์เฉพาะคะแนนดีกว่า นะคะเดี๋ยวเราจะโชว์เฉพาะคะแนนใน report นะคะ ในตัวหน้าต่างตัวนี้เราทำแบบไหนทำมันออกอย่างนี้เอาไหม ที่หน้าต่างของ หน้าต่างของ report เราโชว์แบบไหนขอไปดูก่อน สไลด์ report นี่ สไลด์ที่ report ตัวไหนตัวนี้หรือเปล่า UX report ของเรานี่report เขาเป็นแบบนี้ แบบนี้จะดูง่ายกว่า ที่เมื่อกี้เราทำไง นะ จะเข้าไปดู มันทำให้เด็กได้มาดูว่าคะแนนของเพื่อนได้กี่คะแนนแล้วก็ข้อไหนที่เพื่อนทำผิดข้อไหนที่เพื่อนทำถูกนะ มันก็สามารถที่จะดูถ้ามันเป็นข้อสอบมันเหมือนกันเด็กก็จะดูได้คนที่ทำทีหลังมันก็จะ มันก็จะลอกคนอื่นได้เราก็ซ่อนค่ะ มันอยู่ที่data from question ใช่ไหม เรามาทำเป็นสไลด์ขึ้นมาใหม่เลย เรามาทำเป็นสไลด์ขึ้นมาใหม่ อยู่ที่ data slide นี่ slide from question มันน่าจะเป็นตัวนี้แหละ ไหมที่เราเอามาใส่ slide from question slide from question เดี๋ยวเราเอามาโชว์ตรง UX ที่เป็น report นี้ตัวไหน report ขอดู report ก่อน report from question เอามาจาก from question โอเคถ้างั้นเราสร้างสไลด์ขึ้นมาใหม่ สไลด์นี้เราจะโชว์เฉพาะ เราเอามาจาก from question เลย ตั้งชื่อสไลด์ไปเลยว่า report ตัวนี้เราก็จะให้โชว์เวลา โชว์เวลาที่เด็กมาทำชื่อโชว์ชื่อ อันนี้ไม่โชว์ไม่โชว์ อันนี้ไม่โชว์นะคะเพราะว่าเราจะโชว์เฉพาะคะแนน เราจะโชว์เฉพาะคะแนน เมาส์เอ๋ยเมาส์ อันนี้เราจะลบเอาหมดเลย เราจะไม่ให้นักเรียนคนอื่นมาเห็นว่าเอ๊ะข้อนี้คือเท่าไหร่อะไรยังไง เราจะให้รู้เฉพาะคนที่ทำแบบทดสอบว่าตัวเองทำข้อสอบตัวนี้ตัวนี้ถูกตัวนี้ผิด เนาะ ประมาณนั้นโอเค นะ ค่ะ ตั้งชื่อว่า report นะเซฟไปเลย เซฟไปเลยเสร็จแล้วเราก็มาที่UX มาแก้ตรง report เราซะดึงสไลด์มา ไปที่ report นะตรงนี้ค่ะ for this data ไปเอามาจากสไลด์ที่เราสร้างเมื่อกี้ นี่ปุ๊บ เซฟเดี๋ยวลองดูนะ เด็กจะสามารถรู้ได้ว่าเพื่อนได้กี่คะแนนแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนทำข้อสอบชุดไหนนะ ถ้าเกิดเราทำ random เนี่ยรับรองได้ว่าเด็กไม่รู้หรอก มันข้อสอบมันไม่ซ้ำกันอยู่แล้วเห็นไหมสกอร์คนนี้ได้1เห็นนะเห็นเฉพาะสกอร์นะคะแล้วเวลาที่ทำแต่ว่า ไม่ได้รู้ว่าเพื่อนทำข้อไหน ได้กี่คะแนนไม่รู้ว่าเพื่อนทำข้อไหนแล้วข้อไหนที่มันถูก เด็กก็จะไม่ต้องมาอย่างนี้มันถึงคำตอบได้นะคะลองดูนะ อย่างแค่นี้คนหนึ่งได้คะแนน รู้เฉพาะคะแนนเพื่อน จะรู้เฉพาะคะแนนเพื่อนนะคะ อย่างไอคอนตัวเนี้ยเราไม่อยากจะให้ทำข้อสอบจากหน้าต่างนี้เราไม่เห็นแบบนี้ได้ทำยังไง อยู่ที่นี่ form question ใช่ไหม ที่แบบทดสอบตัวนี้มาจาก form question นะคะ เราก็กลับไป behavior เหมือนเดิม เห็นไหม add มันอยู่ใช่ไหมตรงนี้ form question นะคะ data มาจากตาราง form question เราจะซ่อนมัน ปึ๊บ ก็ appearance ลากลงมา กดไปที่ do not display save ค่ะ น่าหายแล้ว เห็นไหม ไอคอนเมื่อกี้หายไปแล้ว เอาใหม่ดูสิเห็นไหม ไม่สามารถเข้าผ่านจากจุดนี้ได้ เรียบร้อยค่ะวิธีการนะ มันเป็นวิธีการซ่อนนะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ วิธีการนี้เด็กก็จะสามารถทำข้อสอบแบบนี้ได้ครั้งเดียวแต่ถ้าเกิดเขาทำอีกรอบมันก็จะมีบันทึกของเขาเป็นอีกรอบรอบที่1รอบที่2รอบที่3โดยไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขในรอบที่1ได้นะคะแบบนี้ก็จะแก้ปัญหาไปอีกแบบหนึ่งนะก็วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะถ้าเกิดว่ามันมีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันแล้วก็ถ้าติดปัญหาตรงไหนดิฉันยินดีนะคะถ้าเกิดตัวเองช่วยได้วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ